สิ่งที่นักปฏิบัติควรใส่ใจให้มาก คือต้องพยายามลดหรือพยายามเลิกละกามคุณทั้งห้า เพราะกามคุณเป็นศัตรูของจิตใจ ทำให้ใจเดือดร้อนวุ่นวายเป็นทุกข์ ถ้าทำใจให้สงบจากกามคุณทั้งห้าได้ จึงจะพบคำว่าวิเวก ความสงบ แนวทางสำหรับปฏิบัติก็คือ ให้มองทุกสิ่งทุกอย่างว่า ล้วนตกอยู่ในกฎพระไตรลักษณ์ คือไม่มีอะไรที่จะคงสภาพอยู่เหมือนเดิม แต่จะต้องเปลี่ยนแปลง มีลักษณะแฝงอยู่ที่เรียกว่าเป็นทุกข์ เพราะทนต่อสภาพอยู่อย่างเดิมไม่ได้ มีลักษณะที่เรียกว่าเป็นอนัตตา คือไม่มีจุดที่จะบังคับได้ว่า อย่าแก่ อย่าเจ็บ อย่าแปร รวมความคือทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ล้วนมีการเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และสลายไป การกำหนดได้อย่างนี้ ความยึดมั่น อุปทาน จะอ่อนกำลัง ถ้าความยึดมั่นอ่อนตัว ทุกข์ก็จะน้อยลง ถ้าจิตไม่ยึดมั่นเลย เช่นเห็นก็สักแต่ว่าเห็น ได้ยินก็สักแต่ว่าได้ยินเป็นต้น ใจก็ไม่เป็นทุกข์ ข้าพเจ้าก็เจอมารทางจิตใจอย่างสาหัส มันโถมกำลังย่ำยีจนข้าพเจ้าแทบป่นปี้ ตั้งตัวไม่ติด มารที่ว่าคือกามคุณห้า รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ เกิดขึ้น ก่อกวนใจอย่างหนัก มีรูปและเสียงปรากฏทางนิมิตเสมอ จิตใจของข้าพเจ้าทุรนทุรายร้อนรุ่ม อึกอัด หนักอึ้ง เป็นอาการที่แสนทรมาน เกือบจะเอาเพศบรรพชิตไปไม่รอด แต่แล้วสติปัญญา ปัญญาบารมี ที่รับการอบรมมาจากครูอาจารย์ ก็ผุดมาช่วยแก้ปัญหา ประมาณเดือนหนึ่งที่ข้าพเจ้าแสนทรมาน แต่แล้วก็ปลุกใจตนเองว่า ปัญหาคือสิ่งที่ต้องแก้อุปสรรค คือสิ่งที่ต้องรู้ เราจะหาวิธีแก้มัน สู้มัน ให้สมกับการเป็นลูกผู้ชาย เป็นไงก็เป็นกัน ฉันจะไม่ยอมสยบต่อมาร ว่าแล้วก็กำหนดหาวิธีแก้แบบอัตโนมัติตามแต่จะคิดได้ ครั้งแรกกำหนดหลักการว่า จะฉันให้น้อยพออยู่ได้ แต่จะเดินจงกรมทั้งวัน เพื่อเป็นการทรมานให้เมื่อยเพลีย จิตใจจะได้ไม่มีโอกาสคิดถึงรูปเสียง ขั้นตอนในการปฏิบัติคือ ฉันเช้าเสร็จ พอล้างบาตรเสร็จเรียบร้อย ก็เข้าห้องไหว้พระให้ใจสบาย พร้อมกับขอให้บารมีพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ ได้ช่วยบันดาลให้จิตใจของข้าพเจ้า พบความเบา ความสว่าง ความสงบ ให้จิตได้คลายจากกามคุณทั้งห้า จากนั้นก็เข้าสู่ที่จงกรม พอสามโมงเช้าก็เริ่มเดินจงกรม เดินไปเดินมาอยู่อย่างนั้น จนถึงห้าโมงเย็น ก็เลิกเดินแล้วไปทำกิจวัตรประจำวัน ตั้งใจว่าทำอยู่อย่างนั้นถ้าครบสิบห้าวันแล้วไม่ได้ผล ก็จะเปลี่ยนวิธีใหม่ ทำความเพียรเพื่อทรมานตนโดยไม่ยอมถอย แม้ว่าฝนจะตก แดดจะออก ครบสิบห้าวันแล้ว ก็ยังไม่ได้ผล กามคุณไม่ได้เพลาเลย แต่กลับยิ่งกำเริบ ปัญญาบารมีช่วยข้าพเจ้าให้พ้นจากบ่วงมาร ทรมานตน ให้ลำบากครบสิบห้าวันแล้ว กามคุณก็ยิ่งกำเริบ เลยนึกได้ว่าทุกขกิริยานั้นไม่ใช่ทางประเสริฐ ฉะนั้นกิเลสจึงไม่ได้ลดละ ต่อไปนี้เราควรใช้หลักสติปัฏฐานเข้าแก้ปัญหาดู นั่นคือจะคอยติดตามดูจิตอยู่ทุกๆขณะจิต คิดไปไหนเราจะตามกำหนดรู้จิตมันอยู่อย่างไร เราจะตั้งใจดูอาการอยู่ของจิต ถ้ามันร้อน มันร้อนยังไง และมันร้อนเพราะอะไร ถ้าจิตรู้สึกสบาย ก็จะกำหนดดูว่ามันสบายอย่างไร จะคอยควบคุมให้สติสัมปชัญญะอยู่กับจิตตลอดเวลาโดยไม่ลดละ ถ้ามันหาเรื่องหาราวที่เป็นทุกข์ใส่ตัว เราก็จะพยายามรู้ มันใฝ่ไปในทางดีทางเสีย เราก็ตามรู้ พอพยายามอยู่อย่างนั้นทุกๆขณะ ได้ประมาณ สามสิบ นาที จิตเริ่มเบา เย็น สงบ ข้าพเจ้าอุทานในใจด้วยความดีใจว่า นี่ถูกวิธีแล้ว ถูกวิธีแล้ว จากนั้นก็เกิดอาการภูมิใจ อิ่มใจ ปลื้มใจ จนขนลุกขนชัน และก็ยิ่งมีกำลังใจ จึงตามดูจิตอย่างหนักยิ่งขึ้นกว่าเดิม ผลก็ยิ่งคืบหน้า คือจิตยิ่งสบายๆ จนในที่สุดก็ปกติเหมือนครั้งก่อนๆมา สำหรับข้าพเจ้าเอง เมื่อมีปัญหาทางจิต ก็ใช้แนวทางของสติปัฏฐานในการแก้ปัญหา และก็ได้ผลดีเสมอมา นี่คือประสบการณ์ที่เกิดขึ้นโดยตรงกับตนเอง แต่นักปฏิบัติทั้งหลาย ไม่ควรปลงใจเชื่อข้าพเจ้าทันที เพราะอุปนิสัยและบารมีของแต่ละบุคคลนั้นไม่เหมือนกัน วิธีการแก้ปัญหาที่ได้ผลจึงอาจจะแตกต่างกันไป ถึงอย่างไรด้วยความหวังดีต่อกัน ข้าพเจ้าใคร่ขอเสนอแนะต่อผู้ปฏิบัติว่า เมื่อท่านเจอมาทางกายหรือมาทางใจก็ตาม ท่านจงตั้งสติให้ดี อย่าให้หวั่นไหว อย่าให้สติรวน จงควบคุมความคิดของตัวเองให้มั่นคง อย่าให้หวั่นไหว อย่าให้คลอนแคลน แล้วค่อยๆคิดหาวิธีแก้ปัญหานั้นด้วยความใจเย็น และให้สุขุมรอบคอบที่สุด โดยเฉพาะต้องใช้ขันติและความฉลาดให้มากเป็นพิเศษ เมื่อกำหนดหลักการในการแก้ปัญหาได้แล้ว ก็ให้ดำเนินการแก้ปัญหาตามหลักการที่กำหนดไว้นั้น ด้วยความมีสัจจะที่แน่นอน และมั่นคงว่าจะทดลองแก้ปัญหานั้นตามหลักการนั้นๆ สักกี่วันก็พยายามทำให้ได้ตามที่ตั้งใจ ถ้าไม่ได้ผลโดยวิธีปฏิบัติเช่นนั้น ท่านก็จะพบวิธีใดวิธีหนึ่ง ในใจของท่านเองจนได้ เพราะจิตที่ศึกษาสภาพย่อมจะเกิดการรู้ผลไปโดยอัตโนมัติ ที่ว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เอง ก็โดยอาศัยหลักค่อยทำ ค่อยปฏิบัติ ค่อยติดตามดูจิตนั่นเอง เอาจิตศึกษาจิต แล้วก็เกิดความรู้สึกที่เป็นสภาวธรรม โดยผู้นั้นจะรู้ด้วยตนเองดีว่า สภาพจิตนั้นมันเป็นอย่างไร ปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหิติ สาระทางธรรมประดับแง่คิด ศีลสมาธิปัญญาจะเกิดมีในตัวเรา ก็ต้องปฏิบัติหรือเจริญธรรม ตามหลักอริยมรรค จึงจะคลายหรือถอนกิเลสได้ ถ้าเพียงแต่อ่านหรือศึกษา ก็ให้ผลดีเพียงขั้นต่ำ คือก่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจ ความซาบซึ้ง รู้ว่าอะไรควรและไม่ควร ถึงจะละราคะโทสะโมหะได้นิดหน่อย โดยเหตุที่ยังรู้สึกละลายต่อความรู้อยู่บ้าง ผลของการเรียนรู้ก็คงช่วยทำให้เป็นคนดีระดับกัลยาชนะ ราคะ โมหะ โทสะ ยังมีอยู่ในใจ และจะแสดงอาการเป็นครั้งคราว จิตใจก็เมื่อเป็นครั้งคราว ไม่มืดตลอดชีวิต ก็ยังนับว่าดีอยู่บ้าง เมื่อเดินทางต้องอย่าหลงทิศทาง เพราะถ้าหลงทิศ และเดินไปตามทางที่ตนหลงนั้น ก็ยิ่งนับวันจะไกลจุดหมาย ถ้าหลงทิศแล้วก็ยืนอยู่กับที่ คอยถามคนอื่นที่เดินผ่านมา เมื่อแน่ใจก่อนจึงค่อยเดินต่อ อย่างนี้มีโอกาสถึงเป้าหมายได้ ข้อนี้ฉันใดนักปฏิบัติธรรมที่ดี ก็ไม่ควรหลงหลักสัจธรรม เช่น ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า ภิกษุไม่ควรเกี่ยวข้องกับที่สุดสองอย่าง คือการมัวเมาหมกมุ่นอยู่กับกามคุณห้า รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ และไม่ควรทรมานตนให้ตึงเกินไป เช่น อดข้าวอดน้ำเป็นสิบสิบวัน จนเกือบตายเป็นต้น ใครก็ตามที่ลืมหลักสำคัญที่ว่ามา คนนั้นประสบทุกข์แน่ๆ ยิ่งมั่วยิ่งเสพกามคุณห้าเท่าไหร่ ความเป็นตัวของตัวเองก็ยิ่งหมดไป ใจจะติดหรือตกเป็นทาสของสิ่งนั้นๆ โดยหมดความเป็นอิสระในตัว เหมือนคนเสพฝิ่น ยิ่งเสพยิ่งติด หิวและหงุดหงิดอยู่เรื่อย นี่คืออาการของคำว่าติด คนที่ติดกามคุณก็เช่นเดียวกัน ถ้าพิจารณาด้วยสติปัญญาแล้ว จะเห็นได้ว่า ผู้นั้นเป็นผู้ที่น่าสงสารเหลือเกิน เพราะบางคนติดมาก จนได้แต่หวงหึงและเป็นทุกข์ทรมานจิตใจ เป็นแรมเดือนแรมปีก็มี แต่ก็อย่างว่านั่นแหละ คนที่เมาเหล้าก็ไม่เคยสมเพชตัวเอง คนที่เมากามคุณก็ไม่เคยสลดใจตนเองฉันนั้น ถ้าอยากมีความสุขแท้จริง หรือสุขที่บริสุทธิ์ปลอดภัย ให้ดำรงตนอยู่ในขอบเขตของศีล สมาธิ ปัญญา อย่ากระทำพูดคิดในทางที่ขัดต่อศีล สมาธิ ปัญญา อีกในหนึ่งก็คือ ให้ปฏิบัติตนตามหลักอริยมรรคแปด อย่าใช้ชีวิตในทางที่ขัดต่อมรรคแปด ชีวิตท่านจะพบความสุขใจ ความเอิบอิ่มใจที่บริสุทธิ์อย่างแน่นอน